มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พ่อ เพียว อัจฉราพรขอไม่ให้ลูกสาวดำเนินการฟ้องร้อง หม่อมเจ้าจุลเจิม จากกรณีดราม่าหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลได้โพสต์ภาพของ เพียว อัจฉราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลไทยชูสามนิ้วพร้อมทั้งโพสต์ตำหนิ ลั่น ทำเพื่อใครเพื่อชาติ หรือเพื่อเอาใจใคร ก่อนที่จะลบโพสต์ออกไปและขอโทษ เพียว อัจฉราพร ในเรื่องที่เกิดขึ้น บอกว่าเป็นความผิดพลาดของตนที่ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน ต่อมาทางด้านนักแสดงชื่อดังอย่างรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ซึ่งเป็นคนที่คอยตามเชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นแนะนำให้ เพียว อัจฉราพรฟ้องกลับ และจะช่วยหาทนายให้ ล่าสุดนะคะ พ่อของ เพียว อัจฉราพร ออกโรงในฐานะพ่อ ย้ำจุดยืนชัดเจน ไม่ขอให้ลูกสาวดำเนินการแจ้งความใดๆต่อหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล โดยพ่อของ เพียว อัจฉราพรได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะว่า ธีรพงษ์คงยศ สิชน แอร์ซาว ถึงดราม่าดังกล่าว ลั่นในฐานะพ่อไม่ขอให้ฟ้อง ขอบคุณในความหวังดีจากทุกคน ระบุดังนี้นะคะว่า จากเพจข่าวผมไม่ทราบว่าคุณรัศมีแขพูดจริงหรือไม่ ถ้าจริงผมเองในฐานะพ่อไม่ขอให้ดำเนินการแจ้งความใดๆ ท่านได้ออกมายอมรับและโพสต์ขอโทษด้วยความรับผิดชอบอย่างลูกผู้ชาย ผมไม่ติดใจเอาความใดๆทั้งสิ้น ขอให้จบแค่นี้ ขอขอบคุณในความหวังดีให้เพียว ได้ทำหน้าที่ของเขาในนามของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ให้สุดความสามารถ แต่ถ้าไม่จริงผมขอโทษ พ่อของ เพียว อัจฉราพร โพสต์นะคะ ไม่ขอให้ลูกสาวดำเนินการฟ้องร้อง หม่อมเจ้าจุลเจิมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ